คุณเคยขับรถคนเดียว บนถนนที่เงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองไหม เสียงเล่าของชายคนหนึ่งดังขึ้นช้าๆ คล้ายเล่าย้อนเหตุการณ์ในอดีต คืนหนึ่ง ผมขับรถคนเดียว บนถนนสายเอเชีย ช่วงเกือบตี 3แล้วผมก็หลงเข้าไปในที่ที่ไม่น่าจะมีอยู่จริง ผมชื่อภูมิ เป็นคนกรุงเทพ ทำงานบริษัทส่งออกย่านบางนา เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว ตอนนั้นแม่ผมป่วยเข้าโรงพยาบาลที่ยะลาอย่างกระทันหัน ผมตัดสินใจขับรถลงใต้ในคืนนั้นทันที เพราะอยากไปให้ถึงเช้า และด้วยความคิดสั้นๆที่ว่า กลางคืนรถโล่งจะถึงเร็วกว่า ผมเลือกเส้นทางสายเอเชีย ตรงยาวจากอยุธยาไปจนถึงสงขลา ผมตั้งใจจะขับรวดเดียวถึงยะลาภายใน 10 กว่าชั่วโมง โดยไม่แวะค้างที่ไหน ตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรครับ ถนนโล่ง ไฟหน้าสว่าง เพลงเบาๆ ช่วยให้ใจผมสงบลงได้ แต่พอผ่านนครสวรรค์ไป ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน ถนนเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ ร้านค้าริมทางหายไป เหลือเพียงไฟถนนที่กระพริบห่างๆ และต้นไม้สูงข้างทางที่ยาวไม่สิ้นสุด ผมขับมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงที่ GPS ดับ และสัญญาณมือถือก็เริ่มไม่มี แต่ผมก็ไม่คิดอะไร คิดแค่ว่าอีกไม่นานก็คงหลุดพ้นเขตป่า แล้วจะมีสัญญาณอีกครั้ง แต่สิ่งที่เริ่มผิดปกติก็คือเสียงในรถ เพลงในเครื่องเล่นเริ่มสะดุด แล้วจู่ๆคลื่นวิทยุก็เปลี่ยนเอง เป็นเสียงซ่าชัดเจน ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นมาแทรก เบาๆ ภูมิ ภูมิ กลับมา กลับมา ผมรีบปิดวิทยุทันที แต่หัวใจกลับเต้นแรงกว่าที่เคยเป็น มันไม่ใช่แค่เสียงแทรกธรรมดา มันเรียกชื่อผม บ้าบอ มึนเองแน่ๆ ผมพยายามปลอบตัวเอง สูดลมหายใจลึกๆ แล้วมองกระจกหลัง ไฟท้ายถนนที่เมื่อกี้ยังเห็นแสงอยู่ กลับดับลง เหลือเพียงความมืดสนิท ผมตัดสินใจเหยียบคันเร่งให้แรงขึ้น กะว่าจะไปให้พ้นตรงนี้เร็วที่สุด แต่เพราะขับนานจนเริ่มล้า ผมจึงมองหาที่จะจอดพัก แล้วผมก็เห็นศาลาริมทางเก่าๆ ที่มีไฟสลัวอยู่เพียงหลอดเดียว มันเหมือนศาลาร้างที่คนเคยใช้รอรถเมล์สมัยก่อน ผมจอดรถในมุมที่หันหน้าทางออก เผื่อว่ามีอะไรผิดปกติจะได้ขับหนีทัน ขณะที่ดับเครื่อง ลมเย็นก็พัดผ่านเข้ามา รู้สึกเย็นซะจนขนลุกซู่ ผมลงจากรถด้วยความระแวง มองซ้ายมองขวา ไม่มีใครเลย แต่สิ่งที่ผมเห็นที่พื้นศาลากลับทำให้ใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม มีขวดน้ำพลาสติกที่เปิดฝาไว้ครึ่งหนึ่ง รองเท้าแตะคู่หนึ่งวางเรียงกันอย่างเรียบร้อย และโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่หน้าจอยังเปิดอยู่ วางอยู่บนม่านนั่งไม้ มีใครอยู่ไหมครับ ผมลองตะโกนถาม แต่ก็ไร้เสียงตอบรับ ผมรีบเดินไปเข้าห้องน้ำสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆศาลา เพราะกลั้นไม่ไหว ห้องน้ำเก่าๆ หลังคาเปิดโล่ง บานประตูไม้พังไปหลายบาน ผมเลือกห้องที่ดูใช้งานได้ที่สุดเข้าไปทำธุระ แต่ทันทีที่ผมล็อกประตู เสียงฝีเท้าเบาๆ ก็ดังขึ้น แปะ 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 มันหยุดอยู่หน้าห้องถัดไป แล้วเสียงประตูก็แอด เหมือนมีใครผลักเข้าไป ผมเงียบ พยายามตั้งใจฟัง ไม่มีเสียงกดน้ำ ไม่มีเสียงอะไรเลย มีเพียงเสียงลมหายใจ เบาๆ รินผ่านผนังห้อง ผมออกจากห้องน้ำทันที และตรงไปยังห้องที่ได้ยินเสียง มือผมเอื้อมไปผลักประตูนั้น ล็อกจากข้างใน ใครอยู่ในนั้นครับ เป็นอะไรหรือเปล่า เงียบ ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีอะไรขยับ ผมเริ่มขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บที่อก ตัดสินใจไม่ยุ่ง แล้วรีบกลับขึ้นรถทันที ทันทีที่ปิดประตูรถ เสียงจากเบาะหลังก็ดังขึ้นเบาๆ เหมือนเสียงคนถอนหายใจ ใกล้มาก ผมหันกลับไป ไม่มีใคร แต่กลิ่นในรถเปลี่ยนไปทันที จากกลิ่นแอร์เย็นๆ กลายเป็นกลิ่นสาบเปียกๆ เหมือนผ้าเก่าที่ตากฝนไม่แห้ง ผมนั่งนิ่งอยู่แบบนั้น อยู่นาน จนในที่สุดตัดสินใจสตาร์ทรถ แล้วเหยียบคันเร่งออกจากศาลานั้น หัวใจยังเต้นรัว คำถามในหัวก็คือ เมื่อกี้ผมเจอใคร แล้วใครล็อกประตูห้องน้ำนั่นจากข้างใน เรื่องทั้งหมดมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
หลังจากที่ผมขับรถออกมาจากศาลาร้างกลางทางได้สำเร็จ หัวใจก็ยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ราวกับมันยังค้างอยู่กับเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ ผมพยายามหาเพลงเปิดเบาๆ เพื่อเบี่ยงเบนความคิด แต่ไม่ว่าจะกดคลื่นไหน วิทยุก็ยังเต็มไปด้วยเสียงซ่าๆ ไม่มีแม้แต่เสียงเพลง ไม่มีสัญญาณมือถือ ไม่มีใครบนถนนนี้เลย ไม่มีเลยจริงๆ ยิ่งขับออกจากศาลามากเท่าไหร่ ความรู้สึกแปลกๆ ก็ยิ่งทวีขึ้น ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมาจากเบาะหลัง แม้จะหันไปกี่ครั้งก็ไม่เห็นใคร แต่ความรู้สึกนั้นมันอยู่ตรงนั้น เหมือนลมหายใจของใครอีกคนที่ไม่ได้เป็นของผม ทันใดนั้นเสียงติ้งจากหน้าจอรถก็ดังขึ้น ระบบแจ้งเตือนความร้อนของเครื่องยนต์ เตือนว่าอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ผมก้มดูเกจน้ำขึ้นจนแตะขีดแดง บ้าเอ้ย ผมสบถไม่อยากจอดตรงไหนเลย แต่รถเริ่มอืด คันเร่งเบาลงผิดปกติ จนในที่สุดก็จำใจต้องหยุด โชคดีที่ข้างทางมีพื้นที่ให้แอบจอดเล็กๆ เป็นที่ราบเตี้ยใต้ต้นไม้ใหญ่ ผมเปิดฝากระโปรงหน้าดู ไอน้ำพวยพุ่งออกมา ควันสีขาวปะปนกับกลิ่นเหม็นไหม้ มันคือสัญญาณชัดเจนว่า คืนนี้ผมยังไปต่อไม่ได้ในตอนนี้ แต่ทันทีที่ผมหันกลับมา ผมก็สะดุ้งสุดตัว ศาลา อีกหนึ่งหลัง ปรากฏอยู่ห่างจากผมไปไม่ถึง 30 เมตร ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีเลย ศาลาหลังนี้ดูใหม่กว่าหลังแรก มีป้ายไม้แขวนไว้ที่เสาเขียนด้วยลายมือสีแดงว่า ที่พักผู้โดยสารไม่เก็บค่าใช้จ่าย ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่งโผล่มา หรือผมมองข้ามไปเอง แต่อะไรบางอย่างทำให้ผมตัดสินใจเดินไปใกล้ๆ ภายในศาลามีโต๊ะไม้เตี้ยๆ กับม่านนั่งยาวสองฝั่ง ดูสะอาด ไม่มีฝุ่น ไม่มีคราบอะไรทั้งสิ้น แต่ที่สะดุดตาคือ ตุ๊กตาเด็ก ตัวหนึ่ง วางอยู่มุมหนึ่งของศาลา สวมชุดนักเรียนหญิง หน้าเลอะดินนิดๆ และตาซ้ายหายไปข้างหนึ่ง ผมรู้สึกขนลุกซู่ แต่ก็ยังไม่ถอย เพราะตอนนั้นผมยังคิดแบบคนปกติ นี่อาจจะเป็นที่พักริมทางที่คนแถวนี้ตั้งใจสร้างไว้ให้คนเดินทางจริง ๆ ก็ได้ จนกระทั่งเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหลัง พี่รถพังหรอ เสียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ดังขึ้นด้านหลังทำให้ผมสะดุ้ง เมื่อหันกลับไป มีเด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในชุดนักเรียนสีขาวน้ำเงิน ผมเปียสองข้าง เธอหน้าซีดและดูสกปรกเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน เออใช่ พี่แค่จอดพักหน่อย ผมตอบติดขัด เด็กคนนั้นไม่ตอบ แต่กลับยกนิ้วชี้ไปยังเบาะหลังรถของผม เมื่อกี้พี่รับพี่ผู้หญิงมาด้วยใช่ไหมคะ ผมขมวดคิ้ว ไม่ พี่ขับคนเดียว ไม่จริง หนูเห็นพี่ผู้หญิงนั่งเบาะหลัง พี่เขานั่งกอดเข่าแล้วร้องไห้ ผมแทบลืมหายใจ น้องอยู่คนเดียวหรอ หนูมาหาแม่ค่ะ แม่หนูตายตรงนี้ หนูมาหาทุกคืน จบคำ เธอก็เดินไปทางศาลา แล้วหายวับไปต่อหน้าต่อตา ผมพุ่งกลับไปที่รถทันที มือสั่นจนแทบเสียบกุญแจไม่เข้า สตาร์ทรถได้ ผมเหยียบคันเร่งเต็มแรง ออกตัวทั้งที่เครื่องยังร้อน แต่ก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไป ผมเหลือบมองกระจกหลัง ตุ๊กตาตัวนั้นอยู่บนเบาะหลังของผมแล้ว ผมขับรถออกมาจากศาลาร้างด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ภาพตุ๊กตาบนเบาะหลังยังติดตา แม้จะหันกลับไปดูอีกครั้งแล้วมันจะหายไปก็ตาม แต่กลิ่นอับชื้นและความรู้สึกแปลก ๆ ที่เหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างหลัง มันยังอยู่ ไฟหน้ารถสาดไปบนถนนที่ยิ่งขับยิ่งมืด ทั้งสองข้างทางกลายเป็นต้นไม้สูงลึกลับ ไม่มีบ้าน ไม่มีเสาไฟ ไม่มีแม้แต่เสียงจักจั่น GPS ยังดับสนิท มือถือยังไม่มีสัญญาณ และผมไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองอยู่ส่วนไหนของประเทศกันแน่ ผมตั้งใจจะขับให้พ้นจากตรงนี้โดยเร็วที่สุด แต่จู่ๆ เส้นทางเบื้องหน้ากลับมีทางเบี่ยง เล็กๆ ปรากฏขึ้นทางซ้าย ไม่มีป้าย ไม่มีสัญลักษณ์ มีเพียงไฟถนนเก่าๆ ที่กระพริบเหมือนจะดับ และที่สำคัญคือ ทางตรงด้านหน้ากำลังถูกปิดด้วยรถบรรทุกที่จอดขวาง ผมแตะเบรกด้วยความลังเล ไม่มีใคร ไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่มีกรวย ไม่มีสัญญาณไฟกระพริบ มีแค่รถบรรทุกสีซีดที่จอดตายสนิท และในเงามืด ผมเห็นเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังรถบรรทุกนั้น ผมไม่อยากเสี่ยงขับฝ่าไป จึงตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลูกรังที่อยู่ตรงทางเบี่ยง ถนนสายนี้ดูเหมือนจะเป็นเส้นทางที่ไม่มีใครใช้มานาน พื้นขรุขระ มีต้นไม้ขึ้นเกะกะ พุ่มไม้ทับซ้อนเข้ามาจนเหมือนอุโมงค์ ผมเริ่มรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบผิดปกติ เหมือนความหนาวที่แทรกจากใต้เบาะ ขับไปไม่ถึง 5 นาที ผมก็เริ่มเห็นคน ใช่ครับ คนจริงๆ มีชายคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่ริมถนน เดินช้าๆ ไปทางเดียวกับผม เขาไม่ได้หันมา ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ แค่เดินไปเรื่อยๆ ผมหลบและขับผ่านช้าๆ แต่เมื่อผ่านไปแล้ว ผมอดไม่ได้ที่จะมองกระจกหลัง เขาหายไป ไม่มีร่าง ไม่มีเงา ไม่มีอะไรเลย บนถนนเส้นที่ไม่มีทางแยก ผมเริ่มตะโกนออกมาคนเดียวในรถ พอได้แล้วโว้ย อย่ามาหลอกกันอีก ราวกับคำพูดของผมไปปลุกบางอย่างขึ้น ทันใดนั้น วิทยุที่ปิดไปนานก็เปิดขึ้นเองอีกครั้ง เสียงซ่าๆดังขึ้น ก่อนจะกลายเป็นเสียงผู้หญิงพูดชัดเจน ภูมิ ทำไมพาฉันมาที่นี่ ภูมิ จำฉันไม่ได้เหรอ ผมเบิกตากว้าง พยายามปิดวิทยุแต่ไม่ทัน เสียงนั้น เสียงที่คุ้นเคยจนลืมไม่ลง เสียงของมาย แฟนเก่าของผมที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นผมกับมายทะเลาะกันในรถ ก่อนที่รถจะเสียหลักชนเสาไฟที่ต่างจังหวัด ผมรอด แต่มายเสียชีวิตทันที และหลังจากงานศพ ผมไม่เคยไปที่จุดเกิดเหตุอีกเลย ผมขับต่อแบบไม่รู้จะทำอะไร มือเริ่มสั่น หัวใจเต้นแรง จนกระทั่งไฟหน้ารถสาดไปยังบางอย่างข้างทาง เสาไฟที่หักครึ่ง และป้ายบอกเขตจังหวัดที่ซีดจาง ผมเบรกกระทันหัน เมื่อพบว่าถนนเส้นนี้คือที่เดิมที่ผมกับหมายเคยประสบอุบัติเหตุ ไม่มีทางที่ผมจะกลับมาเจอจุดนี้อีก เพราะมันอยู่คนละภาคกับถนนสายเอเชียที่ผมวิ่งมา แต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วจริงๆ และข้างหน้า หญิงสาวคนหนึ่งกำลังกอดเข่าอยู่กลางถนน หันหลังให้ ผมเปิดไฟสูงและขยับชะลอรถลง หญิงคนนั้นลุกขึ้นช้าๆ หันหน้ากลับมา นั่นคือไมายเธอในสภาพเดียวกับตอนวันเกิดเหตุ ผมเบรกเต็มแรง หัวใจแทบหยุดเต้น แต่เมื่อกระพริบตาอีกครั้ง เธอก็หายไปแล้ว ผมหันมองรอบๆเหมือนคนบ้า ตะโกนถามว่าเธออยู่ไหน ขณะเดียวกันมือก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออก แม้รู้ดีว่าเธอไม่มีวันรับสาย แต่แล้วหน้าจอโทรศัพท์กลับขึ้นว่าไมค์กำลังโทรเข้า
เสียงเรียกเข้าจากไมค์ดังขึ้น พร้อมกับภาพหน้าจอที่ไม่มีรูป ไม่มีเบอร์โทรขึ้น มีเพียงคำว่ากำลังโทรเข้า มือผมสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ ผมรู้ดีว่าเธอไม่มีวันโทรมาได้ เบอร์ของเธอถูกลบไปตั้งแต่วันเผาศพ แต่ตอนนี้มันกำลังโทรเข้าอยู่จริงๆ ฮัลโหล ผมกดรับสายด้วยเสียงที่ไม่มั่นคง ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆ และเสียงสะอื้นแผ่วๆ อยู่ปลายสาย ไม้ ไม้ใช่ไหม เสียงสะอื้นหยุดไปชั่วครู่ ก่อนที่เสียงกระซิบแผ่วเบาจะดังขึ้น ทำไมภูมิถึงไม่เคยกลับมา ทำไมทิ้งฉันไว้ตรงนั้น ผมแทบหายใจไม่ออก ผมเคยตั้งใจจะกลับไปยังจุดเกิดเหตุ แต่ผมไม่มีความกล้า ผมพยายามลืม พยายามเดินต่อ และเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่มันไม่เคยดีขึ้นเลย สัญญาณในสายเริ่มแทรกเป็นเสียงซ่าๆ และตัดไป ทันใดนั้น รถของผมก็ดับลงเองอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ไฟหน้าก็เริ่มกระพริบ ก่อนจะดับสนิท ทิ้งให้ผมอยู่ในความมืด มีเพียงแสงจันทร์สีซีดที่ลอดผ่านยอดไม้ลงมาบางเบา ผมพยายามสตาร์ทรถ แต่เครื่องเงียบสนิท และในขณะที่พยายามจะลงจากรถ ประตูทุกบานกลับล็อกเองจากด้านใน มือจับประตูฝืด ราวกับมีคนดึงจากข้างนอก จากมุมสายตา ผมเห็นเงาดำผ่านกระจกหลังแวบหนึ่ง และเงานั้นขยับมานั่งลงที่เบาะหลังอย่างช้าๆ ผมหยุดหายใจไปชั่ววินาที หัวใจเต้นรัวแทบระเบิด ผมหันกลับไปช้าๆ ว่างเปล่า แต่ทันใดนั้นไฟหน้ารถก็ติดขึ้นอีกครั้ง สาดแสงไปยังถนนเบื้องหน้า เผยให้เห็นภาพที่ทำให้ผมแทบกรีดร้อง ไม้กำลังก้าวเท้าเปล่าเดินเข้ามาหาผม ใบหน้าของเธอซีดขาว เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ผมยาวเปียกแนบใบหน้า ตาข้างหนึ่งปิดสนิท อีกข้างจ้องมาที่ผมราวกับกำลังโกรธ เกลียดและเศร้าในเวลาเดียวกัน เธอยืนอยู่หน้ารถ ก้มหน้าลงช้าๆ แล้วกระแทกหน้าผากใส่ฝากระโปรงรถเสียงดัง ตุบ ผมสะดุ้งเฮือก ก่อนไฟหน้าจะดับลงอีกครั้ง และเสียงเคาะกระจกด้านข้างก็ดังขึ้น ก๊อก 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 ผมไม่กล้าหันไปมอง แต่เสียงของเธอก็ดังขึ้นชัดเจน เหมือนกระซิบข้างหู
เปิดประตูให้ไมค์หน่อย ไมค์หนาว ผมตะโกนร้องลั่น เอามืออุดหู หลับตาแน่น และตะโกนไล่ให้เสียงนั้นหยุด แต่เสียงยังดังต่อเนื่อง พร้อมกับแรงกระแทกจากด้านหลัง ที่เหมือนมีคนทุบกระจกรถ ผมนั่งกอดเข่าอยู่ในรถคนเดียวท่ามกลางความมืดนั้น ไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหน จนในที่สุดรถก็สตาร์ทขึ้นเอง ไฟหน้าติด วิทยุเปิดขึ้น แล้วเล่นเสียงของไมค์อีกครั้ง แต่คราวนี้เธอพูดชัดเจนว่า พาฉันกลับบ้านได้ไหมภูมิ ผมแทบทรุดลงตรงพวงมาลัย น้ำตาผมไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ผมพูดออกด้วยเสียงสั่นเครือ กลับก็ได้ พี่จะพามายกลับ เสียงในวิทยุเงียบไป ไฟหน้าสว่างชัด เครื่องยนต์เดินนิ่ง ประตูปลดล็อก ผมไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป แต่ตอนนั้นผมรู้เพียงว่า ผมจะต้องพาเธอกลับไปยังที่ที่เธอจากไป ไม่ว่าจะต้องกลับไปไกลแค่ไหน หรือแม้ว่าผมจะไม่ได้ขับรถอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วก็ตาม
หลังจากที่ผมตะโกนบอกว่าจะพามายกลับบ้าน รถก็กลับมาสตาร์ทติดอย่างน่าประหลาด ทุกอย่างดูเป็นปกติ ไฟติด วิทยุเงียบ เครื่องยนต์เดินเรียบ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมหายใจหอบอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะค่อยๆเหยียบคันเร่ง ถนนข้างหน้ากลับกลายเป็นทางลาดยางเรียบ ไม่มีรอยขรุขระ ไม่มีต้นไม้รกริมทางอีกแล้ว เส้นทางดูใหม่สะอาด ยังกับเพิ่งสร้างเสร็จ ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ไม่มีป้าย ไม่มีบ้าน ไม่มีรถสวน ไม่มี GPS แต่ผมก็ยังขับต่อไปเรื่อยๆ หัวใจผมสงบลงอย่างช้าๆ จนแทบไม่อยากเชื่อว่าเมื่อครู่ผมผ่านอะไรมาบ้าง หลายครั้งผมหันมองกระจกหลังก็ยังไม่เห็นใคร ไม่มีไม้ ไม่มีตุ๊กตา ไม่มีเงาดำ ผมเริ่มคิดไปเองว่าทุกอย่างอาจจะเป็นแค่ภาพหลอน ความเครียด หรือความผิดปกติจากการนอนไม่พอ แต่แล้ววิทยุก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณนะ ที่ยังไม่ทิ้งไมค์เสียงของเธออ่อนลงกว่าเดิม ไม่ใช่เสียงโกรธ ไม่ใช่เสียงเศร้า มันคือเสียงที่ผมเคยได้ยินทุกคืน ก่อนที่เธอจะตาย ผมน้ำตาคลออีกครั้ง ก่อนจะตอบกลับไปเบาๆ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษที่หนีมาตลอด เงียบ เสียงในวิทยุหยุดลง แล้วภาพตรงหน้าผมก็ดับวูบ มืดสนิท ไฟหน้าดับ เครื่องดับ ทุกอย่างดับ เหมือนมีคนดึงปลั๊กทุกอย่างออกจากรถ ผมเบรกรถจนหัวทิ่ม แล้วภาพตรงหน้าก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นในแสงจันทร์สลัว ศาลาริมทาง แต่ไม่ใช่ศาลาหลังเดิมที่ผมเจอเมื่อตอนต้น ศาลาหลังนี้พังยับ มีรอยไฟไหม้ดำสนิท และเศษซากของรถยนต์ที่ชนข้างเสาศาลา
มีป้ายไม้หักๆที่ยังพออ่านได้ว่า จุดพักรถ อุบัติเหตุเมื่อ1 ปีก่อน ผมเบิกตากว้าง ภาพมันชัดเจนจนไม่ต้องมีใครบอก นี่คือที่ที่ผมกับไมค์เคยประสบอุบัติเหตุ รถผมหยุดที่เดิม ราวกับไม่เคยไปไหนเลย ผมเดินลงจากรถ ขาอ่อน มือเย็น ก้าวช้าๆไปที่ศาลา แล้วก็เจอ กรอบรูปเล็กๆ ที่วางอยู่ใต้ต้นไม้ ในกรอบคือรูปของผมกับไมค์มีริบบิ้นดำผูกไว้ และข้อความเขียนด้วยลายมือว่า แด่ภูมิและไมค์ขอให้วิญญาณทั้งสองจงไปสู่สุคติ ผมหายใจไม่ออก ภาพตรงหน้าเริ่มหมุน ขาอ่อนจนทรุดลงนั่ง ผมพูดไม่ได้ ไม่มีเสียง ไม่มีคำถาม เพราะทุกอย่างถูกตอบไปแล้ว ผมไม่เคยรอดจากอุบัติเหตุนั้นเลย ไมค์ไม่ได้กลับมาหาผม แต่ผมต่างหากที่ไม่เคยจากไป ผมลุกขึ้นช้าๆ และเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงศาลาอีกฝั่ง หน้าซีดจาง ตาแดงก่ำ ใส่เสื้อชุดเดิมตอนอุบัติเหตุ ร่างนั้นยิ้มให้ผมเบาๆ ก่อนจะเดินไปนั่งข้างไมค์ที่รออยู่ในเงาไม้ด้านหลัง ทั้งสองหันมาทางผม ก่อนภาพทั้งหมดจะค่อยๆ จางหายไปในอากาศ ผมเดินกลับมาที่รถอย่างไร้เรี่ยวแรง แต่เมื่อเปิดประตู รถกลับไม่มีอะไรอยู่ภายใน ไม่มีพวงมาลัย ไม่มีเบาะ ไม่มีเครื่องยนต์ มีเพียงเศษเหล็กเก่าๆ ที่ถูกไฟไหม้ และสนิมเกาะจนเปื่อย และเมื่อลองมองถนนอีกครั้ง ผมเห็นรถยนต์คันหนึ่งวิ่งเข้ามา เป็นรถรุ่นใหม่ มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว เหนื่อยล้า และกำลังมองหาที่พัก ผมจ้องเขานิ่งๆ แล้วค่อยๆ ยกมือขึ้น โบกเรียก คุณแน่ใจแค่ไหน ว่าทุกครั้งที่คุณผ่านศาลาร้างริมถนน มันไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วคุณล่ะ เคยขับผ่านถนนสายเอเชียตอนกลางคืนคนเดียวบ้างไหม ถ้าเคยเจออะไรแปลกๆ บนเส้นทางนี้ มาคอมเมนต์เล่าให้เราฟังหน่อย บางทีเรื่องของคุณอาจจะยังไม่จบก็ได้ ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ